นี่นะพอเราจะไปหาเทเิลก่อนเทเบิลน่าจะมีงานครับเทเบิลเลือกผมมาวันนี้สวสดีเทเบิลราเป็นตหนครับเทเลโโย่เทเโย่แฟรงกี้เรากำลังพูดถึงนั่นเลยโอ้โนชิงของใช่แล้ว ส่วนอื่นของแผนนะฉันจัดการไม่หมดแล้วนราแ,แฟรงกินไมเคิลแต่ว่านายคุยกับเรสเตอร์อย,ยังะ<ล>ะนะเทว์ยังหรอกนะเรสเตอร์ไม่มีทางรู้เรื่องนี้หรอกเราจะทำกันแบบลับๆสามคนเรายังไงละ่ะไมเคิลเพื่อนยาก find Kim with black. แต่ว่าไรสเตอร์เตือนเราอย่าทำอย่างนั้นนะเฮเวอร์ช่วยหุบปากหน่อยได้ไหมวะฉันไม่ต้องการความเห็นอะไรของพวกแกทั้งนั้นเอาเป็นว่าฉันจะคิดแผนการต่างๆของฉันเองละกันไมเคิลเทเวอร์ฉันจะจมเรือบรรทุกสินค้า ที่อยู่ในท่าเรือรอสต์เอาละนายสองคนแค่มาเป็นผู้ช่วยฉันแค่นี้มันมีปัญหาเอ้ยมีปัญหาอะไรมากขนาดนั้นเลยเหรอฉันถามเธอถามแค่นี้แหละนายทำไม่ได้แล้วก็นายก็จากแก๊งกางกิงในเราไปอู้ยดูรอยสักเต็มเนื้อเต็มตัวแต่มตัว โอเคได้ละเราออกไปหาเงินได้เวลาเอาขังเงินแล้วทุกคนไปกันเถอะไอ้หนูไมเคิลไอ้หนูแฟรงกินโอเคตอนนี้ไม่มีอะไรจะหยุดพวกเขาได้แล้วครับสวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่มัธยมติทูนะถึงเวลากับภารกิจระเบิดภูเขาเผากระท่อมรถสิครับ ขึ้นรถสิครับพ่อหนุ่มแฟรงกินอ๋อแฟรงกินไปอลไรแฟรงกินโอ้โหแฟรงกินลากโอ้โหใครเล่นแฟรงกินกูแฟรงกินขึ้นรถเพื่อน,นเชนญนะใครเล่นกันได้อ่านเลยเรารีบขึ้นมาเฮ้ยอะ โอ้รถแรงเนี่ยแฟรงกินนายไปได้ที่ไหนมาครับโอเคโอเคโอเคแฟรงกินนายนี่มันหารถได้สุดยอดจริงนะฉันจะบอกว่าหลังจบงานนี้ฉันจะพานายไปกินซาจีนนะแล้วก็ซาซาจูคงอ่ะนายรู้จักไหมซาจูคง ที่คนภาคเนี่เขาจะเอาลาบใส่คาโคงเขาเรียกคาโคงซาคาโคงนะครับแฟรงกินนายรู้จัก<อ>ไหมว่าไม่น่าถึงแล้ววนะันนี้โอเคแฟรงกินฉันจกเอานายเป็นละไว้บนสะพานนะนายก็ทำการส่องปืนยิงแล้วกัน ฉันก็จะให้อัยอะไรวะไอไมเครเข้าไปส่วนฉันนะะฉันขอเล่นว่าลรอวุฒ right? anyway, ิานแล้วกันเข้าใจไหมแทงตามนี้นะแฟรอกินมันรถเรือจลวดมันทไมเร็วยังเลย โอ,โอ้โหระบบดีกว่า abs ไอ้โก็ผมมานี่เลยอ๋อมันให้เข้าอีกเลนโอเคตอนนี้ผมเล่นเป็นตัวแฟรงกินนะด้วยฝีมือของหน่วยสไนเปอร์ เอวบริเกตอนนี้เราจะทำให้เราจะให้แฟรงกินเนี่ยเป็นตัวสอบเนมนะ hey, dog, re ดูวิวท่าเรือทุกคนดูวิวท่าเรือโอ้ oh, ต้องรอตอนเย็นด้วย right, F, มาแล้วครับไมค์ครู โโคตรไกลโอเคหน่งทะลุสอเยี่ยมมากครับผมยิงปืนนักเดลยิงปืนนักเดวแม่งตายสคนตอนนี้แฟงกินก็โดดเข้าเรือแล้วไอ้แฟงกินนะตอนนี้ไมเคิลก็กระโดดข้ามไปในเรือแล้ฉันมีระเบิดที่ต้องวางสีลูกไอ้หนู Nein, it's sure, First bomb is planted and armed. I'm moving up to the next position. Suspicious person, identify yourself! Possible combat situation on okay ต้องสอยทีละตัวนะนนนนไ,นนไหนวะโอเคอเฟรงกินทางเปิดสะดวกเรียบร้อยมาเฟรงกินไปไมเคิ โอเคไม่ขึ้นไปหรือยัง<ป>โอเคไม่ขึ้นอยู่ไหนวะยิงทิ้งแม่งไม่ขึ้นเดี๋ยวเปลี่ยนแมกอนนะครับ ตายหมดแล้วบ้างเนี่ยอืมมีปืนเก็บเสียงซะด้วยทำไมไอ้แฟงกี้เล่นตายหมดเลยวะ Okay. Get back I am not gonna screw around in here, alright? Just I couldn't cover that. Are you okay, man? You gotta go. The alarm's going, man. You okay? I'll take out as many ไอ้โมริยังนเนี่ยรากรไอน้น้องไอ้หนูเดี๋ยวพี้เปลี่ยนแมกโนนะครับ ไหนใครกำลังมาไหนเอ่ยเอาฮอนี่วะฮอร์ย่ไหนวะนี่ฮอรอยู่ไหนโอ้ตายแล้วเนี่ยไม่อะไรตายแล้วเนาะโอ้โหไม่อะไรตายนะฮอ นี่งตัววะโอ้ตาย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 ไมค์เคลิ้นกูตายแน่แน่โอเคไมคเคลิ้นมาแล้วจ้ำยิงยางรอแล้วกัน ตอนนี้เขาให้เราโทรหาระเบิดระเบิดนะระเบิดโทรครับเรียบร้อยครับตอนนีุ้นแรงมากฟงเอฟเฟก

เดิมแล้วอุดชิวเนาะไม่เปิดดีกว่าน้องไฟโอ้ตอนนี้อยู่เหนือน้ำล้างทำกัน Just take a shower after. You'll be fine. Let myself get talked into this. What is I'm grabbing it. Whoa! all right? Hey, watch it! I'm right here. Oh, you trying to kill me? So you uh, you out here. Yeah, you're done. Teams meeting at Pier 400. Okay. We got the box. Let's โอ้เครื่องนี้ไม่ค่อยขึ้นเลย,ลเยอเตอนนี้โอเคตอนนี้เราทำ้วยกันนะทุกเทเี่เรากำลังจะไปไหนวนันนี้เดี๋ยว เห้ยเราเห็นวงแล้วเฮ้ยต้องพยายามเข้าวงให้ได้นะโอเค อนนี้เราใช้เชือกรา,ากออกมานะว้าวสนุกเป็นบ้าแล้วครับไอ้เพื่อนคุณคิดว่าเทเวอร์เรขาบ้าหรือเปล่าวะว่าเทเวอร์แม่งบ้าจริงวะไมเคลิลเฮ้นั่น,นเลสเตอร์หรือเปล่าอะไรนะฮะเฮ้คุณมาทำบ้าอะไรที่นี่ใช่ฉันต้องอยู่บนเตียงฉันควรอยู่บนเตียงถ้า,ถาไอ้เพื่อนร่วมงานไม่ไปจัดการเองสตูของประเทศคือ fib อฟไอเอนายอยากจะยัดข้อกับพวกมันงั้นเหรอตอนนี้มึงดูไหมว่ามึงขโมยอะไรมามึงขโมยสุดยอดอาวุธของพวกมันมาแล้วมึงจะพาพวกเราชิบหายวายป่วงกันหมดมึงเข้าใจไหมเฮะเอารับสุดยอดหรออะไรนะนี่เหรอโอ้ชิบหายแล้วพวกเราฉันว่าเราคงต้องเอามันกลับไปที่เดิม ม่ง <c oughs> mm ั้นนี่เราตายแน่ๆว่ะมึงรู้ตัวบ้างรึเปล่านะมึงทำะไรลงไปไอ้เทเวอร์ไอ้บ้ามึงไปชิงอะไรอาวุธของรัฐบาลมาครับวาเข่าปากเจ้าอะไรของมึงเนี่ยมึงรู้ไหมมึงจะพาพวกเราเนี่ยทำให้พวกเราเนี่ยอาจจะถูกขึ้นบัญชีดำเลยนะเว้ยไอ้เทเวอร์ไอ้ซูบูยงโง่มึงใช้สมองบ้างสิเดี๋ยว่ามึงให้มีหัวใ้กันหูเลยว่ะ เ e v o ์ตอนนี้เราขนทุกอย่างขึ้นรถหมดแล้วครับเดีนายก็กับพ่อของนายแหละกลับไปก่อนไปไอ้ตอนนี้โหมึงดูกางเกงนาไม่งังไม่ใส่ไอ้เราจะบอกว่าที่เราทำมาหมดมันเปล่าประโยชน์กันเรอเทเวอร์ พอเถอะแฟนกีปล่อยให้มันโง่เดียวอะไรเนี่ยถามอะไรไม่ฟังบอกอะไรไม่เชื่อมีหัวใกันโหกูระเบื่อเลยโกรธโกรธเทเวอร์ทามาหมดแม่งสูนยเปล่าโอเคครับตอนนี้ภารกิจของเราก็เสร็จแล้วนะภารกิจอะไรไม่รู้นะไม่อยากจะตั้งชื่อมันวะเดี๋ยวไปตั้งทีหลังแล้วกันเซฟก่อนนะครับ สำหรับใครเนะี่ยอยากติดตามผมนะอยากดูแบบมันๆต่อไปเนะี่ยฝากกดติดตามเลยนะครับไปล,ละวันนี้บ๊ายบาย